กลับมาต่อกันใน passage ที่ 3 เลยค่ะ สำหรับ passage ที่ 3 นะคะ ก็จะมีคำถามอีกประมาณ 5-6 ข้อนะคะ ข้อ 75 ถึงข้อที่ 80 เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาดูกันที่ตัวคำถามก่อนเพื่อสแกนคร่าวๆว่าเรื่องจะถามเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ จะได้อ่านได้ถูกจุด มาดูกันเลยค่ะ ข้อ 75 ข้อ 75 ก็ถามว่า Swedish biologist Martin Andersson proved that it does blank. What does the underlined part refer to? เขาถามว่าจากประโยคนี้ค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในเรื่องนี้เขาถามว่าตรงนี้หมายถึงอะไรค่ะ พี่ไม่แปล choice นะคะ เหมือนเดิม พี่จะแปลแค่คำถามก่อนน้องได้รู้ว่าต้องโฟกัสที่ไหน พี่ให้ trick นิดนึงนะ เวลาน้องอ่านคำถามตอนเนี่ยค่ะ อ่านคำถามคร่าวๆก่อนหน้าที่จะขึ้นไปอ่านเนื้อเรื่องอะเวลาน้องอ่านนะคะ น้องอ่านแต่ตัวคำถามก่อนนะ ยังไม่จำเป็นต้องแปล choice นะ เพราะคือแปลไปน้องก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี นึกออกปะ มันทำให้เสียเวลาเปล่าๆอะแทนที่ต้องนั่งแปล choice ตั้ง4ข้อ อ่านแค่คำถามคร่าวๆก่อนว่าเดี๋ยวเราต้องโฟกัสจุดนี้นะ แล้วพอถึงจุดนั้นน้องค่อยอ่าน choice นึกออกปะ เออ ตอนอ่านรอบแรกอะค่ะ อ่านคำถามรอบแรกอ่านแต่ตัวคำถามก็พอ จะได้รู้ว่าโฟกัสตรงไหน ไม่ต้องไปแปล choice นะรอบแรก แปล choice รอบหลังนะคะ แต่อันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน คือบางคนบอกว่าพี่อ่านถ้าอ่าน choice มันก็จะรู้เลยว่าอันไหนผิด อันนั้นจะเหมาะกับน้องที่มีความจำเป็นเลิศค่ะ คืออ่านจบแล้วก็ยังคงจำได้อะไปอ่านเนื้อเรื่องก็ยังคงจำได้ว่าอ่าน choice อะไรไปบ้าง แต่พี่เป็นคนที่จำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ค่ะน้องคะ พี่เคยทำนะ พี่อ่านทั้งคำถามทั้ง choice ก่อนในรอบแรก แล้วพอเสร็จปุ๊บพี่ดูตรงเนื้อเรื่อง พี่รู้แหละว่าพี่ต้องโฟกัสอันเนี้ย แต่พี่ก็จำไม่ได้อยู่ดีว่าอี choice ที่เมื่อกี้อ่านไปมันมีอะไรบ้าง นึกออกปะ พี่เชื่อว่าหลายคนเป็นแบบพี่ใช่ปะเออ คือถ้าน้องจำไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียเวลานั่งอ่านมันตั้งแต่แรกก็อ่านแค่คำถามก็พอ เออ แต่น้องคนไหนที่ความจำเป็นเลิศอย่างน้องคนที่บอกพี่อ่ะ น้องก็เอาเลยค่ะ จัดเต็มอ่านให้ครบทำทีเดียว ได้ทั้งนั้น คืออันที่พี่พูดเนี่ยน้องไม่ต้องทำตามพี่ 100% นะคะ สิ่งที่พี่พูดเป็นแค่สิ่งที่พี่แนะนำ คือพี่ทำแล้วพี่ว่ามัน work แต่ประเด็นก็คือสำหรับน้องมันอาจจะ work หรือไม่ work ก็ได้น้องต้องลองทำเอง เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่าข้อสอบอังกฤษบางคนบอกหุยถ้าหนูไม่เก่งอังกฤษตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องทำไม่จริงนะ เออ จริงๆตอนเด็กๆพี่ก็ไม่ได้เก่งอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝึกทำข้อสอบเก่าอะฝึกฝึกฝึกทำมันไปเยอะๆน้องจริงๆ มันช่วยได้นะ และเทคนิคของแต่ละคนในการทำข้อสอบมันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่พูดมันคือสิ่งที่พี่ทำแล้วพี่คิดว่ามันได้ผล แต่กับน้องมันอาจจะได้หรือไม่ได้ผลก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อพี่ทั้ง 100% ของอย่างนี้แบบมันต้องลองทำเองอะน้อง คือถ้ามันไม่ลองทำมันก็จะไม่รู้ว่ามัน work ไหมอะนะ โอเค นอกเรื่องยาวมาก แต่ถือว่าพี่แบบพี่สอนละกัน อย่าลืมนะคะ กลับบ้านฝึกฝนด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษ ข้อ 76 ค่ะ น้องบอกงงเลยพี่อยู่ข้อ 76 ข้อ 76 นะคะ เขาถามว่า Which trait of the long-tailed wattlebird of Africa serves as an arbitrary signal? อะไรเป็นคุณสมบัติที่ Wattlebird เป็นชื่อนกอะของแอฟริกา Wattlebird ที่มีหางยาวของแอฟริกา มีค่ะ เป็นแบบ arbitrary signal อือฮึ ต่อมาข้อ 77 ค่ะ Which is true of the 36 male wattlebirds in Anderson's experiment? อะไรเป็นจริงคะสำหรับนก wattlebird ตรงนี้ทั้งเพศชายทั้ง 36 ตัวค่ะ ในการทดลองของ Anderson ข้อ 78 ค่ะ ถามว่า What was the main finding of the experiment? อะไรเป็นการค้นพบอะค่ะ ที่เป็นหลักเลยในการทดลองตรงนี้ค่ะ ข้อ 79 ค่ะ What is the best title of the passage? อะไรเป็นเหมือนกับเป็น title เป็นชื่อเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับ passage นี้ค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 80 ค่ะ What does polygamous means? คำว่า polygamous ค่ะ หมายถึงอะไร จบแล้วทั้ง 80 ข้อนะคะ Fighting นะคะน้องค่ะ จบตรงนี้ก็จะหมดโซน passage แล้ว น้องบางคนที่เบื่อ passage ยาวๆ เราใกล้จะได้เปลี่ยนแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พี่จะให้เวลาน้องแปลก่อน เดี๋ยวนะ ทำไมพี่รู้สึกข้าวของมันเต็มไปหมด น้องหลายคนไม่รู้จัก Wattlebird ที่จะเปิดดูไม่ดู ระหว่างนี้นะคะ ใครอยากแปลก็แปลก่อนได้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวนะ มุมขวางไม่ work อะ เห็นปะ
หนึ่งส่วนด้วย
เนี่ยค่ะ ตัวที่เรียกว่า White Bird อะ Long tail White Bird หางมันยาวจริงปะ เออ หางมันยาวมากน้อง มันคือนกที่หน้าตาอย่างเงี้ยค่ะ เอารูปมาให้ดู น้องบางคนบอกพี่เรียนแล้วเบื่อมากแบบภาพไร้สีสันอะไรอย่างงี้ป่ะ พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเลยน้อง คือถ้าสมมติว่าเรียนแล้วแบบอาจารย์เอาภาพอะไรมาให้พี่เห็นอะพี่จะจำได้ดีกว่าอาจารย์พูดแค่ blah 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 จนจบอะคือถ้ามันมีภาพปุ๊บเหมือนแบบ พอมันเจอคำนี้อีกมันจะนึกถึงภาพแวบขึ้นมา เออ พอแล้วค่ะ ดูนกหางยาวพอแล้ว อ่ะ มากลับมาที่เรื่องของเราค่ะ อือฮึ โอเค มันสวยนะว่าไหม พี่ให้แค่นาทีเดียวนะ ย่อหน้าแรกของพี่คือแค่นี้นะคะ ไม่ใช่ทั้งปึกนะ เขาบอกว่า each animal speak เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ตลกจัง แป๊บนึงนะน้อง โอเคค่ะ พี่อ่านย่อหน้าแรกแล้วเดี๋ยวน้องแปลนะ เขาบอกว่า each animal species has its own arbitrary traits like birds, breeds, manes, and red buttocks that supposedly serve to turn to the opposite side ขอโทษค่ะ turn to the opposite sex. Does it really work that way? จบย่อหน้าแรก แปลค่ะ โอเคเสร็จเนาะพี่แปลนะคะ เขาบอกว่า สัตว์แต่ละสายพันธุ์นะมันก็มีคุณลักษณะที่แบบเป็นการสุ่มเลือกคือคุณลักษณะของตัวมันเองอะที่มันมาจากการสุ่มเลือกอะ arbitrary แปลว่าแบบที่เป็นการสุ่มเลือก อือฮึ อย่างเช่น บางชนิดมีเคราบางชนิดมีหน้าอก บางชนิดเนี่ย ก็มีเป็น mane mane แปลว่าอะไรคะ mane บางชนิดก็มีเป็นแบบแผงคอสัตว์อะนึกออกปะ คำว่า mane ค่ะ มันจะแปลว่าแบบแผงคอสัตว์อย่างเช่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างเช่นแผงคอของสิงโต แผงคอม้าอย่างเงี้ยนะคะ อือฮึ แล้วเขาบอกต่อว่าเราก็จะมีอย่างเช่นแบบพวก red buttocks red buttock คือแบบบั้นท้ายสีแดง มีตูดสีแดงงั้นนะเนาะอือฮึ เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ก็ supposedly serve ก็คือสิ่งเหล่านี้มันมีเพื่อจะดึงดูดเพศตรงข้ามนั่นเอง แล้วเขาก็ถามว่ามันจริงเหรอ มันทำงานอย่างนั้นจริงๆเหรอ อือฮึ ทันปะ พี่แปลแล้วดูติดๆขัดๆจัง เอาใหม่เอาใหม่ เขาบอกว่าแต่ละสายพันธุ์ของสัตว์นะคะมันจะมีคุณลักษณะเฉพาะที่แบบเป็นคุณลักษณะแบบสุ่มอะในแต่ละสายพันธุ์ อย่างเช่นสายพันธุ์บางตัวมีเคราบางตัวมีหน้าอก บางตัวมี mane ก็คือมีแผงขนอะแผงขนบนคอสัตว์ บางตัวมี red buttocks คือมีบั้นท้ายสีแดง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันโดยสมมติฐานแล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันน่าจะแบบมีขึ้นนะเพื่อที่จะแบบให้มันหันไปหาเพศตรงข้ามหรือไม่ก็แบบเพื่อดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วทีนี้เขาก็เลยตั้งถามว่ามันทำงานอย่างนั้นจริงๆหรอ คือการมีพวกขนสัตว์ มีพวกแผงขน มีพวกหางพวกอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้จริงๆหรอ ทันปะ Species แปลว่าอะไรคะ สายพันธุ์ค่ะ แต่ละ species นึกออกปะเออก็คือแปลว่าสายพันธุ์ Arbitrary ค่ะ แปลว่าโดยสุ่มเลือก Arbitrary แปลว่าโดยสุ่ม เท่ากับคำว่า random
ส่วน 1ส่วนด้วย k ลบ2 k 1
chance
1ส่วนซิกมา2ลบ1ส่วน k ลบ1
discretionary
เราก็จะแทน
Arbitrary นะคะคือโดยสุ่มแบบ random chance discretionary
คือ
trait แปลว่าคุณลักษณะคุณสมบัติ
ซิกมาของ 1ส่วน3 k ซิกมาของ k ลบ3 k 2 1ส่วน k ลบ3 k แล้วก็ ลบกับ ซิกมาของ k ลบ3
รู้สึกเหมือนปากกาหมึกจะหมด
1ส่วน k ลบ
เปลี่ยนสีนะ Bird แปลว่าอะไรคะ B E R D เคราค่ะ
ทีนี้พอได้ตัวเลข
หนวดเคราอย่างนั้นอะ
เราก็จะมา
ทำไมหัวมันแตกงี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อวานพี่ใช้ปากกาแท่งนี้หัวมันไม่แตกเลยน้อง วันนี้พี่ใช้แล้วแบบหัวแตกอย่างแรงมาก คนใช้ก่อนหน้าพี่นี่กดขนาดไหนเนี่ย หัวมันถึงแตกขนาดเนี้ย งงจัง
บวกกับ
โอเค ทันปะ species ค่ะ แปลว่าสายพันธุ์ arbitrary แปลว่าโดยสุ่ม เท่ากับคำว่า random chance discretionary random chance discretionary แปลว่า arbitrary ค่ะ คือโดยสุ่ม trait แปลว่าคุณลักษณะ คุณสมบัติ bird แปลว่าเครา
โอ้โห ไม่น่าจะสงสัยเลย ก็เลยนะครับตัวแรกนะครับที่เป็น
Breast ค่ะ แปลว่าหน้าอก
ว่าที่
Mane แปลว่าแผงคอสัตว์
ก็คือ
Mane แปลว่าแผง บนคอสัตว์
แล้ว
น้องเคยเห็นแบบแผงบนคอสิงโตหรือแผงบนคอม้าปะนึกออกปะอย่างสิงโตใช่ปะ วาดยังไงแล้วเนี่ย
ก็ลง ก็ทำคือการ ลงแปะ มันก็จะกลายเป็นว่า
ลองนึกภาพออกปะสิงโตมันจะมีแผงอะแผงตรงเนี้ยที่เราวาดกันอะน้องบอกพี่มันไม่เหมือนตัวสิงโต มันเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้ใช่ปะ พี่ไม่ควรวาดค่ะน้องคะพี่ไม่เคยวาดตัวอะไรได้เหมือนเลยแม้แต่ครั้งเดียว น้องบอกพี่มันเหมือนตัวตลกอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ พี่จะเปิดรูปสิงโตให้แล้วพี่จะชี้ให้ดู เมนมันคือแผงบนคอสัตว์นะคะมันแผงขนบนคอสัตว์อย่างนั้นนะในพวกสิงโตในพวกม้าจะมีตัวนี้ค่ะ พี่คิดว่าพี่ควรเปิดรูปอย่าดูนะอายอะ เมนค่ะแปลว่าแผงบนคอสัตว์ จะเปิดรูปให้ดู
แต่
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตรงไหนคือเมน
โดย สังคมนะครับ ไปเรื่อย คนที่เป็น เราบอกว่า เราจะไป ดูแบบเป็นแบบก็ได้ แต่ว่า ก็คือ หรือว่าก็คือดูก็ได้ ก็
ทำไมหน้าจอมืดขนาดเนี้ย
เพราะว่า
นี่พี่เร่งแสงแล้วนะ โอเค
เรื่อง เรื่อง
งงเลยเมื่อกี้
แต่ว่า ก็
นี่ค่ะ เมนมันคือแผงบนคอสัตว์คืออีแผงเนี้ยเนาะเห็นปะแผงรอบๆหัวมันเนี่ยค่ะตรงเนี้ยคือเมนเห็นปะ M A N D เมน คือตรงนี้เลยค่ะแผงรอบๆหัวมันตรงนี้
โดย
เห็นปะ
เราไม่รู้ว่า เรารู้ว่า
รูปสิงโตรูปนี้ดูเท่อะดูเป็นเจ้าป่ามากดูดุเนาะ
โยนไปเรื่อย
เอาออกนะเสร็จปะ ตรงนี้นะคะคือเมนน้องคนไหนที่แบบวาดรูปเก่งๆแล้วอยากวาดรูปประกอบพร้อมชี้ว่าส่วนนี้คือเมนเนี่ยนะคะก็พี่ให้โอกาสวาดค่ะวาดได้นะคะ เราไม่รีบ นี่ค่ะ ตรงนี้คือเมน น้องบอกพี่ค่ะพี่ว่านี่คือเหมือนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ลูก
ตรงนี้ของพี่นะคะ มันก็คืออีตรงนี้ของสิงโตค่ะน้องคะ เนื่องจากฝีมือการวาดรูปพี่ห่วยไปนิดนึงนะคะ น้องที่วาดรูปเก่งๆก็สามารถวาดประกอบได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ ทันปะ อันเนี้ยจะมีในพวกแบบสิงโตพวกม้าอย่างเงี้ยจะมี mane ค่ะ ต่อมา buttocks แปลว่าแบบบั้นท้ายค่ะ แปลว่าสะโพกแปลว่าบั้นท้ายอะ buttock แปลว่าสะโพก แปลว่าบั้นท้าย คือบางตัวมันจะมีเหมือนปูสีแดงนึกออกปะเออ แค่นี้ก่อน breast ค่ะหน้าอก mane แปลว่าแผงขนบนคอสัตว์ค่ะ buttock แปลว่าบั้นท้ายแปลว่าสะโพกค่ะ เสร็จปะ